ขวัญสิ่ง นี้ที่ทุกผู้ รู้สำคัญ ขวัญคิดเพียงแจกกัน
ทุกวินาทีเป็นวินาทีแห่งบุญอาตมาไม่ได้พูดเล่นหรอกกรรมใดที่เป็นกรรมชั่วไม่ทำเสียเลยดีกว่าเพราะทำแล้วคุณเอายางลบๆไม่ได้คุณเอาไปขายทอดตลาดก็ไม่มีใครซื้อขายไม่ได้ด้วยเอาออกจากตนไม่ได้แบ่งออกจากตนไม่ได้แบ่งบาปแบ่งบุญออกไม่ได้ ของใครของมันกรรมสกตาเป็นของของตนทั้งสิ้น ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้พรหมลิขิตก็เปลี่ยนแปลงได้ฟ้าลิขิตก็เปลี่ยนแปลงได้แต่อย่าเปลี่ยนไปในทางชั่วแล้วกันจำไว้เถอะศาสนาพุทธนี่ตรัสรู้พระเจ้าตรัสรู้กรรม เป็นศาสนาแห่งกรรมสัจจะไม่ใช่เทวสัจจะ เป็นกรรมสัจจะเป็นศาสนาที่เห็นกรรมเป็นของสำคัญเป็นของที่ควรจะระลึกเพราะฉะนั้นในพระอภิธรรมท่านถึงได้สวดกันพระอภิธรรมยอดอภิธรรมขึ้นมาก็กุศลธรรมมาอกุศลธรรมมาให้ตรวจธรรมะที่เป็นกุศลกับอกุศลกรรมนี่แหละเสมอแล้วจงยังกุศลให้ถึงพร้อม อย่าไปทำเลยกรรมชั่ว มันเป็นของจริงคุณปล้น คุณได้เงินคุณคอร์รัปชันคุณได้เงินคุณฉลาดเอาเปรียบเอารัดเขาโกงเขาคุณได้ ได้เปรียบได้เงินได้ลาภได้ยศได้สรรเสริญอะไรก็แล้วแต่ได้ แต่พร้อมกันนั้นคุณทิ้งกรรมไม่ได้คุณปล้น คุณได้เงินและคุณก็มีกรรมคุณก็ต้องได้กรรมที่คุณปล้นด้วย คุณโกงเขามากคุณได้มาก แต่คุณจะไปทิ้งไอ้กรรมที่โกงมากนั้นไม่ได้ คุณทิ้งไม่ได้ได้จริงๆคุณจะตายไปแล้วคุณไม่ได้ได้หรอกคุณโกงคอร์รัปชันไปกี่ล้านกี่ล้านคุณก็เอาไปไม่ได้ไปไม่ไปกับคุณแต่กรรมนั้นมันไปกับคุณ กรรมที่คุณทำนั้นเป็นวิบากเป็นกุศลวิบากเป็นผลที่ติดตัวคุณเป็นกรรมโกมหิกรรมทายาโท อ่าเป็นทุนต้องเป็นทายาทของกรรมต้องรับมรดกกรรมที่คุณทำ คุณไปให้คนอื่นรับไม่ได้เขียนพินัยกรรม แบ่งบาปให้ลูกคนที่หนึ่งห้าส่วนแบ่งบาปให้ลูกคนที่สองห้าส่วนแบ่งบาปให้ลูกคนที่สามเจ็ดส่วนอะไรไม่ได้ ไม่ได้คุณจะทำพินัยกรรมให้ตายยังไงก็แบ่งไม่ได้คุณต้องรับมรดกกรรมของตนเอง พระพุทธเจ้าตรัสไว้นี่ เป๊ะเป๊ะที่สุดเลยเพราะฉะนั้นอย่าไปสร้างเลยอกุศลทั้งหลายทั้งแหล่สละเสียสละเกื้อกูลสร้างสรรค์เป็นคนสร้างมาก ใช้จ่ายตัวเองน้อยนอกนั้นเกื้อกูลช่วยเหลือและมีระบบที่จะอยู่อย่างเราเองภาคภูมิแม้ได้ทำอย่างที่อาตมาขึ้นต้นเทศน์ให้ฟังว่าเราสร้างสรรค์เธอทำไมมาทำอะไรได้ได้มากๆไม่มาแล้วเราก็มีระบบวิธีของเราใครมันจะเอาเปรียบเอารัดใครมันจะไปโกงนิดโกงหน่อยแหบนิดแหบหน่อย เรื่องของเขากรรมใครกรรมมันไปริษยาทำไมใครเขาได้มากได้มาแต่ทำน้อยด้วย คุณถึงแม้ทำมากคุณเอามากมันก็เป็นของคนมันก็เป็นประโยชน์น้อยมันก็ได้บุญน้อยอยู่นั่นแหละคุณทำมากคุณก็เอาของคุณมากจริงคุณไม่ไปโกงใครแต่คุณเองคุณไม่ได้ให้คุณไม่มีประโยชน์คุณไม่มีคุณค่าคุณไม่มีบุญ ใช่ไหม ก็จะไปเอาไว้ทำไมล่ะก็แบ่งแจกไปแบ่งแจกได้เกื้อกูลได้เท่าไหร่มันก็ดีเท่านั้น สัจจะนี่มันง่ายง่าย มันตรงตรง ทำให้มันได้เท่านั้นแหละ ใช่ไหม อ่าอาตมาว่าอาตมาพูดจริงๆนะ จริงจนเจ็บปวด <laughs> บางทีนี่มันทุบเรานี่หว่า <laughs> เราเจอเขาเป็นคนอ่าเอาสรุปแล้วก็จงพยายามระลึกถึงกรรมที่มีมรณสตินั้นเป็นแต่เพียงว่าเรานึกถึงสิ่งที่ เราตายแน่ๆและก่อนตายนี้เราควรจะสั่งสมสิ่งที่ควรสั่งสมเกิดมาไม่เพื่ออะไรเลยเพื่อสั่งสมทรัพย์อริยทรัพย์สั่งสมกรรมวิบากที่ดี เพราะฉะนั้นกรรมกิริยากายกรรมวจีกรรมมโนกรรมของคุณนั่นนะคุณ พยายามเถอะให้ดีที่สุด เวลาที่เป็นนี่ต่างหากเป็นสิ่งที่น่ากลัวกลัวเราจะไปทำกรรมชั่วตามที่อาตมาขึ้นต้นว่ากลัวอะไรคนเรากลัวจะต้องเกิดอกุศลกรรมนี้ให้มากผู้ใดมีหิริผู้ใดเกรงต่อบาปต่ออกุศลผู้ใดกลัวมีโอตตัปปะกลัวต่อบาปต่ออกุศลผู้นั้นเป็นเทวดาแล้วแล้วจงทำตนให้เป็นเทวดาให้ได้ไม่ทำชั่วไม่ทำบาปให้จริงรู้ชั่วใดๆให้จริง
ควัน คือมิ่ง สิ่งรักล้ำ ประจำร่าง ควัน จากสร้าง พลัง